สวัสดีครับ ลุงศักดิ์.ชาแนล สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะครับเนาะ ทั้งเพื่อนไทย เพื่อนลาว เพื่อนต่างประเทศนะครับ ที่ลุงศักดิ์ มื้อนี้ลุงศักดิ์สิหารายได้เสริมพิเศษนะครับผม อยู่ซื่อๆ กะบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ หลังจากปิดหน้ายางแล้วบ่มีแนวเฮ็ดกะมาหารายได้เสริมนะครับ ลุงศักดิ์มื้อนี้ก็สิมาฮ้อนลำมันแล้วครับผม มื้อนี้ฮ้อนลำมันให้น้องเนาะ ให้มื้อละ 400 ซั่นนะครับเนาะ ก็พอฮ้อนอยู่เด้ครับเนาะ พอฟันอยู่ เพิ่นบ่ใส่เครื่องเนาะ เพิ่นใส่คน ใส่คนฟันเอา ลุงศักดิ์ก็สิมาฮ้อนลำมันครับผมมื้อนี้ อันนี้ก็ฮ้อนไว้แน่แล้วนะครับเนาะ ฮ้อนไว้แน่แล้วล่ะ อยู่เถียงนาเกษตรเอกนะครับเนาะ น้องชายลุงศักดิ์นี่แหละ มื้อละ 400 พอบ่ครับผมนี่ มันยังกองอยู่ เพิ่นว่าใจแอนว่าซั่นเนาะ ใจแอนจักมันเป็นของหยังเนาะ ต้องถามเกษตรออฟเบิ่ง <laughs> มันว่าใจแอนว่าซั่นนะครับผมเนาะ อันใจแอนมันสิเป็นพันธุ์อิหยังเนาะครับเนาะ ลุงศักดิ์ก็บ่ฮู้คือกัน เพิ่นว่าใจแอนว่าซั่น มันเป็นของเกษตรศาสตร์บ่ หรือว่าเป็น CMR นะครับเนาะ เพิ่นว่าเป็นใจแอนว่าซั่นนะ ลุงศักดิ์ถามเกษตรเอก เกษตรเอกว่าใจแอน ชื่อเป็นทางการจักเพิ่นเป็นชื่ออิหยังนะครับเนาะ อ่ะ มาฮ้อนลำมันพี่น้องมื้อนี้ ก็มีหมู่ฮ้อนนำอยู่ดอกครับเนาะ เพราะมีแต่ลุงศักดิ์แล้วว่าเพิ่นเลิกไปแล้ว ลุงศักดิ์ยังบ่ได้เลิก อันก็เฮ็ดต่างหาต่างจ้างแล้วเนาะครับเนาะ หาต่างจ้าง ไก่ก็หลายหลายเลยพี่น้องเอ้ย อยากกินต้มไก่บ่ <laughs> ไก่หลายหลายครับผม เกษตรเอกเพิ่นเลี้ยงไก่หลายเนาะ เดี๋ยวเอาลำมันให้ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นเบิ่งก่อน อันเพิ่นว่าใจแอนนะครับเนาะ ลำอยากออกลายๆ นะ เป็นพันธุ์หยังเนาะนี่เนาะ น้องไอดีกับเกษตรออฟ เพิ่นฮู้จักบ่นี่ มันเป็นลายๆ เกษตรเอกว่าใจแอนว่าซั่นนะครับเนาะ ไปเบิ่ง ย่างไปเบิ่งอยู่กองเนาะ ย่างไปเบิ่งอยู่กองมันกัน ขึ้นยอดหมดแล้วล่ะพี่น้อง ขึ้นยอดหมดแล้วนะ ฝนตกมื้อวานมื้อก่อนนี่ บัดนี้ฝนตกแล้วเพิ่นก็สิเอา สิไปปลูกมันเนาะ ก็เลยจ้างลุงศักดิ์มาฮ้อนมันให้เนาะ ก็เลยให้มาเบิ่งว่ามันเป็นพันธุ์อีหยัง แต่ว่าเพิ่นว่าพันธุ์ใจแอนว่าซั่น แม่นบ่เนาะ ไปก็หลายอยู่พี่น้อง อยู่เถียงนาเกษตรเอก ยาวไปแล้วเอ้ย ต้นยาวไปแล้ว ยาวพอนั่นแหละ ต้นยาวกว่า ต้นยาวกว่าลำแล้ว อ่ะ เรียบร้อยพี่น้อง บาดนี้ มื้อนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อน เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง มื้อนี้ อันนี้ก็กระบะปูน เพิ่นเตรียมพร้อมสิแช่ท่อนมันเนาะ เพิ่นสิเอาเกษตรเอก เพิ่นก็สิเอาสูตรของเพิ่นนั่นละเนาะ มาแช่ เพิ่นเตรียมกะละมังเรียบร้อยแล้วนะครับผม เพิ่นเตรียมพร้อมที่สิแช่มื้อแลง ลุงศักดิ์มาฟันมาฮ้อนให้แล้วนะครับ เพิ่นก็สิแถมไก่โจนตัวหนึ่งเนาะ 400 กับอีกไก่โจนตัวหนึ่งเป็นดาวบ่พี่น้องเนี่ยนะ <laughs> สิขอเอาดอกว่า <laughs> แม่นลูกอ่อนกันหลาย ยังอีกสี่กองเนาะพี่น้องเนาะ ยังอีกสี่กอง โอ้ย ยอดมันงามคักเนาะ เอายอดไปต้มแน่เนาะ ไปลวกกินกับป่น ว่าซั่น แม่นบ่ล่ะพี่น้อง กินได้อยู่บ่ ยอดงามๆ อ้วๆ เป็นตาแซ่บตาแซ่บเนาะ เอา มื้อนี้ก็สมมาพอควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สิค่ำแล้ว พู้นตะเว็นก็ได้ ลับป่ายางลงแล้ว สิค่ำแล้วนะ ค่ำพอดีพี่น้องเนาะ ลุงศักดิ์ก็สิเลิกงานแล้วนะครับเนาะ ลุงศักดิ์ก็สิเลิกงานแล้ว ค่ำแล้ว คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ลุงศักดิ์ชาแนลนี่เด้อครับเด้อ เพื่อนๆทุกคน ขอบคุณหลายๆที่กดไลค์ ขอบคุณหลายๆที่กดแชร์นะครับเนาะ คลิปนี้ลุงศักดิ์ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ